เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปร่วมติดตามรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ในซีรีส์ยอดนักสืบสันติบาล เสนอตอน ปิดบัญชีนักบุญแม่น้ำเมย เชิญติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันครับ กรุงเทพมหานครยามค่ำคืนของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสงไฟนีออนสีรุ้งจากป้ายโกลเด้นคลับ ทอประกายระยิบระยับท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเบาๆ เสียงเพลงแดนจังหวะหนักแน่นดังลอดออกมาจากประตูใหญ่ ทุกครั้งที่มีแขกเรือเดินเข้าออก ชายหญิงในชุดราตรีหรูเดินลงจากรถยนต์ราคาแพง เข้าสู่สถานบันเทิงระดับไฮเอนด์แห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย ในเวลาเดียวกันนั้น ภายในห้องทำงานของพันตำรวจเอกสมหมายเจริญศักดิ์ ผู้กำกับการตำรวจสันติบาล บรรยากาศช่างตึงเครียดเต็มไปด้วยควันบุหรี่ที่ลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ ร้อยตำรวจเอกธนดลวิริยะ นายตำรวจหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี รูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีเทาเข้ม นั่งฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แฟ้มเอกสารสีน้ำตาลถูกเปิดออกบนโต๊ะไม้สีมะฮอกกานี ภาพถ่ายของเหยื่อผู้เสียชีวิต จากยาเสพติดที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่ ผู้กำกับสมหมายถูกตำหนิอย่างหนักจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากการระบาดของยาอีในกลุ่มวัยรุ่นและคนดังในแวดวงการบันเทิง โดยเฉพาะในย่านทองหล่อและเอกมัย สถิติผู้เสียชีวิตจากการใช้ยาเสพติดพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ทุกเบาะแสนำไปสู่โกลเด้นคลับ สถานบันเทิงหรูหราที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึงปี ผู้กองธนดลได้รับมอบหมายภารกิจ ให้ปลอมตัวเข้าไปเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในโกลเด้นคลับ ภายใต้ชื่อนายศักดิ์ภูวดล หนุ่มอดีตทหารเกณฑ์จากจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยประวัติการทำงานที่ถูกแต่งขึ้นอย่างแนบเนียน เขาผ่านการสัมภาษณ์จากเจหลิน ผู้จัดการของไนท์คลับสาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี ผู้มีบุคลิกเฉียบขาดและแต่งกายที่ดูทันสมัยยิ่ง โกลเด้นคลับ ตึกสูง แปด ชั้นตั้งตระหง่าน ตกแต่งด้วยกระจกสีทองและไฟ แอล อี ดี ที่ทันสมัยยิ่ง ภายในแบ่งเป็นโซนๆต่างๆ ทั้งเล้า วี ไอ พี และห้องคาราโอเกะส่วนตัว ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นทั้งนักธุรกิจ ดารา และเซเลบริตี้ชื่อดังในสังคม บางคนมาพร้อมกับกระเป๋าแบรนด์เนมและรถยนต์สุดหรูหรา บางคนแต่งตัวเรียบง่ายแต่สั่งเครื่องดื่มในราคาแสนแพง เจรินผู้จัดการของไนท์คลับดังกล่าว มอบหมายให้ธนดลดูแลความเรียบร้อยในโซน วี ไอ พี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของสถานบันเทิงแห่งนี้ จากจุดยืนประจำการของเขา เขาสังเกตเห็นเสี่ยใหญ่ ผู้เป็นเจ้าของโกลเด้นคลับ ชายวัยห้าสิบปีเศษ ร่างท้วมในชุดสูทราคาแพง กำลังต้อนรับแขก วี ไอ พี ในห้องสุดพิเศษหมายเลข แปดแปดแปด พร้อมกับนายเวย บอดี้การ์ดประจำตัว ชายร่างสูงใหญ่ผิวขาวที่ติดตามเสี่ยใหญ่อยู่ตลอดเวลาดังเงาของเขา ค่ำคืนแรกของการปฏิบัติหน้าที่ผ่านไปอย่างราบรื่น แต่สัญชาตญาณของตำรวจสันติบาลทำให้ธนดลรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในการเข้าออกห้อง วี ไอ พี โดยเฉพาะเมื่อเขาสังเกตเห็นดาราสาวชื่อดังคนหนึ่ง เดินออกมาจากห้องด้วยท่าทางมึนเมาผิดปกติ ทั้งที่เพิ่งเข้าไปไม่ถึงชั่วโมง ธนดลจดบันทึกทุกรายละเอียดไว้ในความทรงจำของเขา พร้อมกับวางแผนที่จะรายงานให้ผู้กำกับสมหมายทราบในวันรุ่งขึ้น แต่เขารู้ดีว่าต้องรอให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ก่อนที่จะสามารถดำเนินการจับกุมได้ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปราวสองสัปดาห์ได้ ธนดลก็ได้รับความไว้วางใจจากทั้งเจหลินผู้จัดการของไนท์คลับดังกล่าว และเสี่ยใหญ่ผู้เป็นเจ้าของมากขึ้น หลังจากที่เขาสามารถจัดการกับลูกค้าที่เมาอาละวาดได้อย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด ในคืนนั้นลูกค้ารายหนึ่งของคลับพยายามที่จะทำร้ายพนักงานสืบสาว แต่ธนดลใช้วิชามวยไทยที่เขาร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ จับล็อกตัวชายคนนั้นไว้ได้โดยไม่ทำให้เกิดความวุ่นวาย เจหลินเรียกธนดลเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเธอในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ห้องทำงานที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูสไตล์โมเดิร์น มีกลิ่นน้ำหอมแบรนด์ดังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ นี่ศักดิ์ ฉันชอบวิธีการทำงานของเธอนะ เจหลินเอ่ยพลางยกแก้วไวน์แดงขึ้นจิบ มีสติรอบคอบ และรู้จักใช้กำลังเมื่อจำเป็น ธนดลยืนนิ่งอยู่ตรงประตู พยายามรักษาระยะห่างอย่างสุภาพ ขอบคุณครับเจ๊ ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมนะครับ นั่งสิศักดิ์ ดื่มอะไรก่อนไหม เจ๊หลินผายมือไปที่โซฟาหนังสีครีม แต่ธนดลปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยข้ออ้างว่า ไม่ค่อยสบายและต้องการพักผ่อน หลังจากเหตุการณ์นั้นเสี่ยใหญ่ผู้เป็นเจ้าของโกลเด้นคลับก็เลื่อนตำแหน่งให้ธนดลเป็นคนขับรถส่วนตัวของเขา ทำให้เขามีโอกาสได้เข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น ธนดลได้เห็นอีกด้านของเสี่ยใหญ่ที่แตกต่างจากภาพลักษณ์เจ้าของสถานบันเทิง เสี่ยใหญ่มักจะแวะเยี่ยมบ้านพักคนชราและมอบเงินบริจาคให้มูลนิธิต่างๆอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันนั้นธนดลก็พยายามสืบหาความเชื่อมโยงระหว่างเจหลินกับการค้ายาเสพติด เขาแอบติดตามเธอหลังเลิกงานและพบว่า ทุกคืนวันพฤหัสบดี จะมีชายปริศนาคนหนึ่งมาพบเธอที่คอนโดหรูย่านสุขุมวิท ชายคนนั้นมักจะถือกระเป๋าเอกสารสีดำเข้าไปภายในห้องแล้วเดินออกมาด้วยมือเปล่า วันหนึ่งขณะที่ธนดลกำลังรอเสี่ยใหญ่อยู่ในรถ เขาก็ได้ยินการสนทนาระหว่างเสี่ยใหญ่กับนายเวยเกี่ยวกับศูนย์ดูแลเด็กกำพร้าบ้านแม่อูคีที่ตั้งอยู่ติดชายแดนไทยพม่า โครงการที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เสี่ยใหญ่ถามเจ้าเวยพร้อมจุดซิก้าคุณภาพดีสูบ เรียบร้อยดีครับเสี่ย เด็กๆก็น่ารักดีครูเดือนก็ดูแลเด็กได้ดีครับนายเวยตอบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่อ่อนน้อม ดูแลให้ดีๆนะ เดือนหน้าฉันจะส่งของไปให้ใช้อีก เสี่ยใหญ่พูดทิ้งท้าย ธนดลจดจำทุกคำพูดไว้ในใจแม้ว่าการบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้าจะเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง แต่สัญชาตญาณของตำรวจสันติบาลอย่างเขาบอกว่ามีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล โดยเฉพาะ เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของนายเวย ที่ดูลุกลี้ลุกลนจนผิดปกติ ช่วงเย็นวันนั้นเสี่ยใหญ่เรียกธนดลเข้าพบและมอบหมายภารกิจพิเศษให้ทำ ศักดิ์ ฉันอยากให้แกไปส่งของที่ศูนย์เด็กกำพร้าแทนฉันหน่อย เสี่ยใหญ่พูดพลางยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้ ในนี้มีเงินกับเอกสารสำคัญ ฝากให้ครูเดือนด้วยนะ ธนดลรับซองมาด้วยความระมัดระวังรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสที่จะได้เบาะแสสำคัญเกี่ยวกับคดีแต่ในขณะเดียวกัน เขาก็อดรู้สึกขัดแย้งในใจไม่ได้ เมื่อนึกถึงการกุศลที่เสี่ยใหญ่ทำมาตลอด ไว้ใจได้ครับเสี่ย ธนดลตอบรับคำสั่งพลางคิดในใจว่าการเดินทางไปที่ศูนย์เด็กกำพร้าครั้งนี้ อาจนำไปสู่การเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น รถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำแล่นฝ่าสายฝนบนถนนอันขรุขระ มุ่งหน้าสู่ชายแดนไทยพม่า ธนดลขับรถมาเป็นเวลากว่าห้าชั่วโมงแล้ว และขณะนี้ก็มาถึงศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคี สถานที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีแม่น้ำเมยไหลผ่านอยู่ด้านหลัง กั้นพรมแดนระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์เด็กกำพร้าประกอบด้วยอาคารชั่วคราวหลายหลัง สร้างด้วยไม้และสังกะสี ทาสีฟ้าอ่อนดูสบายตา มีสนามเด็กเล่นเล็กๆอยู่ตรงกลาง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วมาตามสายลม ธนดลเห็นเด็กประมาณสามสิบคนกำลังวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข บางคนอยู่ในชุดนักเรียน บางคนใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่ทุกคนก็มีรอยยิ้มที่สดใส ยินดีต้อนรับค่ะ เสียงทักทายอบอุ่นดังขึ้น ครูเดือน หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีในชุดกระโปรงยาวสีน้ำเงินเข้ม และเสื้อเชิ้ตขาว เดินเข้ามาทักทาย คุณคงเป็นคนที่เสี่ยส่งมาใช่ไหมคะ ครับ ผมชื่อศักดิ์ครับ ธนดลแนะนำตัวพลางยื่นซองเอกสารให้ เสี่ยฝากซองนี้มาให้คุณครูครับ ในขณะที่ครูเดือนพาธนดลเดินชมศูนย์อยู่นั้น เขาสังเกตเห็นนายเหวยกำลังซ่อมรั้วอยู่ด้านหลังอาคาร ชายร่างใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามในชุดสูทที่โกลเด้นคลับ บัดนี้อยู่ในชุดเสื้อยืดและกางเกงผ้า ดูเป็นกันเองกับเด็กๆที่วิ่งมาทักทายเขาเป็นระยะระยะ นายเหวยเป็นคนดีมากเลยค่ะ ครูเดือนเล่า เขาช่วยงานทุกอย่างทั้งซ่อมแซม ทำความสะอาด แถมยังสอนภาษาพม่าให้เด็กๆด้วยนะคะ หมอนิ้ง หมอสาธารณสุขในชุดเสื้อกลาวสีขาว เดินผ่านมาพร้อมกับน้องน้ำ เด็กหญิงวัยสิบขวบที่ดูซีดเซียวกว่าเด็กคนอื่นทั่วไป สวัสดีค่ะคุณศักดิ์ หมอนิ้งทักทาย น้องน้ำเป็นไข้นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่น่าเป็นอะไรมาก ธนดลสังเกตว่าหมอนิ้งดูเป็นคนใจดี มีเมตตา แต่แววตามีบางอย่างที่บ่งบอกถึงความลับบางอย่าง เขาพยายามกดความสงสัยเอาไว้ และแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ตกเย็นในวันนั้น ขณะที่ธนดลกำลังจะกลับ เขาเห็นนายเหวยพายเรือเล็กข้ามแม่น้ำเมยไปยังฝั่งพม่า พร้อมกับเป้สะพายหลังใบใหญ่ ด้วยความสงสัย เขาจึงแอบตามไปดู นายเหวยเดินเข้าไปในอาคารไม้หลังเล็กที่อยู่ห่างจากศูนย์ไปทางทิศใต้ ประมาณห้าร้อยเมตร ไม่นานหมอนิ้งก็เดินตามเข้าไป เมื่อธนดลแอบย่องเข้าไปใกล้ๆมองผ่านช่องหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ ภาพที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เขาเห็นแล้วต้องกลั้นหายใจสุดขีด บนโต๊ะไม้ยาวมีถุงพลาสติกใสบรรจุเม็ดยาสีสันสดใสวางเรียงราย นายเวยและหมอนิ้งกำลังช่วยกันบรรจุยาลงในกล่องเล็กๆอย่างคล่องแคล่ว รีบหน่อยครับ พรุ่งนี้ต้องส่งของกับรถของนายศักดิ์ เสียงของนายเหวยดังแว่ว ขณะที่เขาและหมอนิ้งกำลังช่วยกันบรรจุยาลงกล่องขนาดเล็ก เมื่อได้ข้อมูลพอสมควร ธนดลที่กำลังจะถอยออกมาแต่ทันใดนั้นเองเท้าของเขาก็ไปเหยียบกิ่งไม้แห้งเข้า เสียงที่ดังกรอบแกรบทำให้นายเวยที่อยู่ภายในอาคารดังกล่าวได้ยินเสียงผิดปกติจึงรีบคว้าปืนวิ่งออกมาดู แม้ว่านายเวยจะมองไม่เห็นตัวคนแอบดูแต่เขาก็ยิงไล่หลังไปสองนัด กระสุนนัดหนึ่งเฉียวแขนซ้ายของธนดลเป็นแผลยาวเลือดซึมออกมาเป็นทาง ธนดลวิ่งกลับมาที่รถอย่างรวดเร็วพยายามทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขารีบออกจากศูนย์ด้วยความเร็วปานกลางเพื่อไม่ให้ดูผิดสังเกต ใจหนึ่งรู้สึกผิด ที่ต้องหลอกครูเดือนแต่อีกใจก็นึกสงสัยว่าครูเดือนจะรู้เห็นกับขบวนการนี้ด้วยหรือไม่ เมื่อออกจากศูนย์มาได้ระยะหนึ่งธนดลก็จอดรถที่ข้างทางเขาหยิบชุดปฐมพยาบาลออกมาทำแผลที่แขนอย่างลวกๆเลือดที่ไหลเริ่มหยุด แต่ความปวดยังคงมากมายอยู่ในขณะนี้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรหัสลับส่งข้อความ ถึงผู้กำกับสมหมายที่กรุงเทพ พบต้นตอยาเสพติดแล้วครับที่ศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคีแต่ต้องระวังครับมีคนถืออาวุธและที่สำคัญมีเด็กอยู่ในศูนย์เป็นจำนวนมาก ในวันต่อมาแสงอาทิตย์ยามเย็นทอดยาวผ่านทิวเขาสูง ธนดลนั่งอยู่ในรถกระบะเก่าของศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคี ข้างๆเขาคือครูเดือนผู้เป็นหัวหน้าศูนย์ที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านห่างไกลริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อที่จะไปยังบ้านของน้องน้ำที่กำลังป่วย ความเจ็บที่แขนยังคงรบกวนเขาแต่เขาต้องปิดบังอาการเจ็บปวดนั้นเอาไว้ บ้านของน้องน้ำอยู่ในหมู่บ้านกะเหรี่ยงค่ะ ครูเดือนเล่าระหว่างทาง พ่อแม่น้องเขาป่วยหนัก ไม่มีเงินรักษาเลยฝากน้องไว้ที่ศูนย์ของเราค่ะ ธนดลมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทิวทัศน์ของหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ตั้งอยู่บนเนินเขา บ้านไม้หลังเล็กๆกระจายตัวอยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพดและสวนกาแฟ ควันจากเตาไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสีส้ม ที่บ้านของน้องน้ำนั้น หมอนิ้งกำลังตรวจร่างกายให้พ่อของเด็กหญิง ชายวัยกลางคนที่ผอมซูบจากโรคมาลาเรีย นอนอยู่บนเสื่อในบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆ ส่วนแม่ของน้องน้ำนั่งกอดลูกสาวร้องไห้ ด้วยความดีใจที่ได้เจอหน้า คุณศักดิ์ช่วยหยิบเครื่องวัดความดันในกระเป๋าให้หน่อยคะ หมอนิ้งหันมาขอความช่วยเหลือจากธนดล แต่ในขณะที่ธนดลกำลังก้มลงหยิบของในกระเป๋าอยู่นั้น แขนเสื้อของเขาก็เลื่อนขึ้น เผยให้เห็นผ้าพันแผลที่พันไว้อย่างลวกๆ แขนไปกระทบกับขอบกระเป๋า ทำให้เขาต้องสะดุ้งเล็กน้อยด้วยความเจ็บปวด คุณศักดิ์แขนเป็นอะไรคะ หมอนิ้งถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ดวงตาของเธอจ้องมองมาที่แขนของธนดล แต่ก่อนที่ธนดลจะทันได้ตอบ สายตาของเขากับหมอนิ้งก็สบตากัน ในเสี้ยววินาทีนั้น ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว หมอนิ้งจำได้ว่าเมื่อคืนนายเหวยบอกว่ายิงใครสักคนที่แอบไปดูการบรรจุยาลงกล่อง บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงไอของพ่อน้องน้ำและเสียงจักจั่นร้องอยู่นอกบ้าน ครูเดือนกำลังวุ่นอยู่กับการช่วยแม่น้องน้ำจัดยาและอาหาร ไม่ทันที่จะสังเกตความผิดปกติระหว่างธนดลและหมอนิ้ง เดี๋ยวหนูขอตรวจแผลให้หน่อยนะคะ หมอนิ้งพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังราบเรียบ แต่แฝงความหมายบางอย่าง บาดแผลถ้าไม่ดูแลให้ดีอาจติดเชื้อได้ ฝ่ายธนดลได้แต่ยืนนิ่ง เขารู้ดีว่าขณะนี้หมอนิ้งกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ธนดลมองไปที่ครูเดือน ที่กำลังอธิบายวิธีการกินยาให้แม่ของน้องน้ำฟัง ใบหน้าที่อ่อนโยนและจริงใจของครูเดือน ทำให้เขารู้สึกผิดที่ต้องปิดบังความจริงบางอย่าง ไม่เป็นไรครับ ธนดลตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบ แค่แผลถลอกธรรมดานะครับ หมอหนิงพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะหันไปเก็บอุปกรณ์การแพทย์ใส่กระเป๋า มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอรู้ดีว่าเมื่อกลับถึงศูนย์ เธอต้องรายงานเรื่องนี้ให้เสี่ยใหญ่ทราบ ระหว่างทางกลับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดค่อยๆคืบคลานเข้ามา ธนดลนิ่งเงียบอยู่ข้างครูเดือน ในหัวของเขากำลังครุ่นคิดถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขารู้ดีว่าเวลาของเขาเหลือน้อยลงทุกที และต้องรีบหาทางช่วยเหลือเด็กๆในศูนย์แห่งนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณศักดิ์คะ เสียงครูเดือนดังขึ้นท่ามกลางความมืด ขอบคุณนะคะที่มาช่วยวันนี้ เด็กๆที่นี่โชคดีที่มีคนใจดีอย่างเสี่ยใหญ่คอยช่วยเหลือค่ะ คำพูดของครูเดือนเหมือนมีดที่ทิ่มแทงใจของธนดล เขาได้แต่พยักหน้ารับเบาๆ พลางนึกถึงความจริงอันโหดร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกุศลทั้งหมดนี้ ในค่ำคืนนั้น ความเงียบปกคลุมทั่วศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคี มีเพียงเสียงจักจั่นเรไรและกบเขียดดังแว่วมาจากริมแม่น้ำเมย ธนดลนอนไม่หลับในห้องพักที่ศูนย์เด็กกำพร้าจัดไว้ให้ เขารู้ดีว่าหมอนิ้งต้องรายงานเรื่องของเขาให้เสี่ยใหญ่ทราบแล้ว เสียงเครื่องยนต์รถยนต์ดังแว่วมาจากทางเข้าศูนย์ ธนดลแนบหูกับผนังไม้ได้ยินเสียงรถหลายคันเคลื่อนเข้ามาด้วยความเร็วต่ำ ไฟหน้ารถถูกดับมืด แสงจันทร์เพียงดวงเดียวที่ส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้เขาเห็นเงาร่างของชายฉกรรจ์หลายคนกำลังเคลื่อนไหวในความมืด ล้อมไว้ให้หมด เสียงนายเหวยดังแว่วมา อย่าให้มันหนีรอดไปได้ ธนดลรีบส่งข้อความถึงผู้กำกับสมหมายเจ้านายของเขาที่กรุงเทพ ด่วน พวกมันมาแล้ว มีคนติดอาวุธหลายคน เด็กๆกำลังอยู่ในอันตราย ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของครูเดือนก็ดังขึ้นจากด้านนอก ตามด้วยเสียงเด็กๆร้องไห้กันระงม ธนดลแนบตัวชิดผนัง มองผ่านช่องหน้าต่าง เห็นลูกน้องของเสี่ยใหญ่กำลังรวบตัวครูเดือนและเด็กๆ มารวมกันไว้ที่ลานกลางศูนย์ นายศักดิ์ ออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงของนายเหวยตะโกนขึ้น ไม่งั้นครูเดือนจะเป็นคนรับกรรมแทนนาย ธนดลได้ยินดังนั้นเขาก็กัดฟันแน่น สมองของเขาประมวลผลอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าต้องประวิงเวลาให้กำลังเสริมมาถึง แต่ก็ไม่อาจปล่อยให้ครูเดือนและเด็กๆเป็นอันตรายได้ ผมอยู่นี่ ธนดลตะโกนตอบพลางเดินออกมาจากห้องพัก เขายกมือขึ้นเหนือศีรษะ นายเหวยยิ้มเยาะ ปืนในมือชี้ตรงมาที่ธนดล ตำรวจปลอมตัวมาสืบ ฉลาดนักนะ แต่วันนี้แกต้องตายที่นี่ ตำรวจ ครูเดือนอุทานในทันทีที่ได้ยินคำพูดของนายเหวย น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม คุณศักดิ์ นี่คุณ ผมขอโทษครูเดือน ธนดลตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่ว ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผม หมอนิ้งที่ยืนอยู่ข้างนายเหวย มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ฉันบอกแล้วว่า เขาคือคนที่แอบดูเราเมื่อวันก่อน ในขณะนั้นเองเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังกึกก้องมาจากทั่วท้องฟ้า ไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมายังลานกลางศูนย์ เสียงผู้กำกับสมหมายดังผ่านลำโพง นี่คือตำรวจวางอาวุธและยกมือขึ้น เราล้อมพื้นที่ไว้หมดแล้ว หลังจากนั้นความโกลาหลก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตา นายเวยเหนี่ยวไกปืนยิงขึ้นฟ้า ลูกน้องคนอื่นๆแตกฮือวิ่งหนีกระเจิง ธนดลฉวยจังหวะนั้นพุ่งเข้าใส่นายเวย ทั้งคู่ล้มกลิ้งไปกับพื้น ปืนกระเด็นหลุดออกจากมือของนายเวย ตำรวจหลายนายวิ่งเข้ามาในพื้นที่ บางส่วนพาเด็กๆและครูเดือนออกไปยังที่ปลอดภัย อีกส่วนไล่ติดตามจับกุมลูกน้องของเสี่ยใหญ่ที่พยายามหลบหนี นายเวย คุณถูกจับในข้อหาค้ายาเสพติด และพกพาอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย ธนดลกดตัวนายเวยไว้กับพื้น พลางใส่กุญแจมือ หมอนิ้งทรุดตัวลงร้องไห้ เธอยอมจำนนและสารภาพทุกอย่าง เธอเล่าว่า เสี่ยใหญ่บังคับให้เธอร่วมขบวนการด้วยการข่มขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวของเธอ ครูเดือนยืนนิ่งท่ามกลางความวุ่นวาย น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม เธอกอดเด็กๆไว้แน่น พยายามปลอบใจพวกเขาที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร้อยตำรวจเอกธนดล คุณทำดีมาก ผู้กำกับสมหมายตบบ่าธนดล เราจับเสี่ยใหญ่ได้แล้วที่กรุงเทพ พร้อมกับหลักฐานการค้ายาเสพติดทั้งหมด รุ่งเช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านหมอกจางๆ ที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำเมย หลังศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคี ธนดลยืนมองดูตำรวจนำตัวนายเวย หมอนิ้งและผู้ต้องหาคนอื่นๆขึ้นรถ ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย การใช้ศูนย์เด็กกำพร้าเป็นที่พักยาและขนส่งยาเสพติด โดยแฝงมากับการบริจาคและการกุศล คุณ คุณไม่ได้ชื่อศักดิ์สินะ เสียงของครูเดือนดังขึ้นจากทางด้านหลัง ผมชื่อธนดลครับ เขาหันไปตอบ ผมขอโทษที่ต้องโกหกคุณ ในช่วงสายของวันเดียวกันนั้น เสียงโทรศัพท์ภายในห้องประชุมของกองกำกับการตำรวจสันติบาลก็ดังขึ้น ผู้กำกับสมหมายรับสายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้กำกับ เขาวางสายพลางหันมาทางธนดล เสี่ยใหญ่ถูกจับและยอมรับสารภาพทั้งหมดแล้วครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจบัญชีการเงิน เอกสาร และที่สำคัญคือ บันทึกการติดต่อกับเครือข่ายยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านครับ ธนดลพยักหน้านึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ศูนย์เด็กกำพร้าบ้านแม่อูคี ภาพใบหน้าอันน่าตกใจของครูเดือนยังคงติดตาติดใจเขา แล้วเจ๊หลินล่ะครับธนดลเอ่ยถาม เธอทำภารกิจได้ดีมาก ผู้กำกับสมหมายยิ้ม ฉันส่งเธอเข้าไปแฝงตัวในโกลเด้นคลับมาสองปีแล้ว เธอเป็นคนรวบรวมหลักฐานส่วนใหญ่ที่เราจะใช้จับเสี่ยใหญ่ ผมไม่เคยสงสัยเลยว่าเธอเป็นตำรวจ ธนดลส่ายหน้า นั่นแหละ คือความสำเร็จของเธอผู้กำกับตอบ เธอแค่รอจังหวะที่เหมาะสมเพราะรู้ว่าต้องมีอะไรเชื่อมโยงระหว่างโกลเด้นคลับกับการค้ายาที่ชายแดนแม่น้ำเมยแน่ ธนดลนั่งลงบนเก้าอี้นึกถึงคำพูดของหมอนิ้งระหว่างให้การ เธอเล่าว่าเสี่ยใหญ่ขู่จะทำร้ายครอบครัวหากไม่ยอมร่วมมือ ใช้ความดีของเธอในฐานะหมอเป็นเครื่องมือปิดบังการค้ายา คุณคิดจะทำอะไรต่อหรือธนดล ผู้กำกับสมหมายถาม ผมขอลาพักร้อนสักสองอาทิตย์ครับท่าน ธนดลตอบ มีเรื่องที่ต้องไปจัดการให้เรียบร้อย ไม่กี่วันต่อมา เสียงเด็กๆหัวเราะแล่นดังมาจากหน้าสนามศูนย์เด็กเล็กกำพร้าบ้านแม่อูคี ครูเดือนยืนมองเด็กด้วยรอยยิ้ม ศูนย์เด็กกำพร้าได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิต่างๆ เข้ามาช่วยดูแลแทนที่มูลนิธิของเสี่ยใหญ่ เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องเรียน เมื่อได้ยินเสียงเก้าอี้เลื่อนที่ด้านหลังห้อง พร้อมกับหันไปมอง เธอพบชายในชุดเครื่องแบบร้อยตำรวจเอกเต็มยศนั่งอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับครูเดือน ธนดลยิ้มให้ ผมมาขออนุญาตสอนวิชาพละให้เด็กๆทุกวันเสาร์ได้ไหมครับ ครูเดือนไม่พูดแต่เธอได้ยิ้มตอบแก้มของเธอแดงระเรื่อ ยินดีค่ะ ผู้กอง น้องน้ำที่นั่งอยู่แถวหน้าหัวเราะคิกคัก มองสลับไปมาระหว่างครูเดือนกับธนดล ขณะที่แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ทำให้ห้องเรียนเล็กๆดูอบอุ่นและสดใสกว่าที่เคยณที่แห่งนี้ริมฝั่งแม่น้ำเมย ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการปราบปรามยาเสพติดที่จบลง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่บริสุทธิ์และความหวังใหม่สำหรับผู้คนริมสองฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ เรื่องราวของซีรีส์ยอดนักสืบสันติบาลตอน ปิดบัญชีนักบุญแม่น้ำเมยจบลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชม และรับฟังกันมาโดยตลอด ได้โปรดติดตามเรื่องราวของยอดนักสืบสันติบาลในตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ